สวัสดีครับ เอ่อ อ่านมังงะกันต่อนะ ก่อนอื่นก็ ขอบคุณ ชีมาน ห้า ดอท คอม ที่ให้เราอ่านฟรี แล้วก็ขอบคุณทางด้าน เอ่อ Tencent นะฮะ วิดีโอที่ปล่อย การ์ตูนมันๆมาให้เราได้ดูกันนะฮะ หนึ่งใน หนึ่งเดียวคือเธอนะ ถ้าผมแปลเนี่ยนะก็คือหนึ่งหนึ่งคนรองจากเธอ ก็เลยใส่ว่าหนึ่งเดียวในหนึ่งเดียวคือเธอนะฮะ ภาษาอังกฤษคือ Hitori อะไรสักอย่างนั่นนะ เมื่อวานนี้ผมอ่านมาถึงตรงนี้แล้วก็คือ ตรงที่พระเอกเนี่ย กำลังจะไม่ปกปิดนะ จะใช้พลังของตัวเองเนี่ยเพื่อสู้กับเจ้าผู้หญิงคนนี้นะฮะ เจ้าผู้หญิงคนนี้ก็น่าจะเป็น ใครก็ไม่รู้นะที่มาอยู่กับพระเอกนะ ไปต่อฮะ The Outcas นะฮะ Hitori อะไรสักอย่างเนี่ย Outcast The Outcas อะไรประมาณเนี้ย ว้า ว้าว้าแม่ครับแม่ โอ้โห ดูตีหัวแตกนะ <laughs> น่าจะเป็นพระเอกตอนเด็ก ใครบอกให้พวกแกมายุ่งกับฉันล่ะ น้อยแน่ กำปั้นยัดแม่ง ว้าว้า ตาหู ไอ้ไอ้เจ้าเด็กนี่น่าจะเป็นตาหู ตาหูเต็มไปด้วยเลือดเลย อืม นี่จางชูหลาน ในต่อยคนอีกแล้วนะ เออ จางอีเด้อ เรื่องนี้ไม่จบแค่นี้แน่ ลูกหูของฉันน่ะ ไม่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 โดนต่อยฟรีหรอกนายคอยดูไว้เถอะ อาซอนะ สงบสติหน่อย เอ่อ ค่ารักษาพยาบาลของอาหูน่ะ เดี๋ยวพวกเราจะจ่ายให้เอง ไอ้ลูกสารเลว กูบอกมึงกี่ครั้งแล้วว่า วิชากังฟูของบ้านเราน่ะ ไม่ต้องใช้มันกับผู้อื่น แต่พ่อ เขาเขาเขาทำก่อนนะ มาเถียงคำอีก เถียงคำไม่ตกฟากเลย จับไม้ขึ้นมา เออ วันนี้แหละ จะทำให้ แกได้จดจำ ว่าไม้แส้ของพ่อเนี่ยมันเจ็บแค่ไหน เอ๊ะ เอ๊ะ พ่อ พ่อ เดี๋ยว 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 ผม ผมผิดไปแล้ว นี่โซกเข้าให้ ทำอะไรหลานกูน่ะ พ่อครับ อีเด้อ ตอนเด็กๆแกก็เป็นแบบนี้นะ ยังจะมาทำทำลายลูกอีก มึง มึงน่าจะแค้นกูตอน ตอนที่มึงเด็ก กูต่อยมึงละสิ กูตีมึงละสิ เจ้าหลาน ลุกขึ้นมาสิ คุณปู อีเด้อ ไปเก็บข้าวเก็บของเตรียมตัวไปแล้วก็ชูหลานไปช่วย พ่อของแกด้วยเอ๊ะ เก็บข้าวเก็บของอะไรกันครับพ่อ ที่นี่เราอยู่มานานละ น่าจะย้ายบ้านละ น่าจะเตรียมตัวน่าจะย้ายบ้านได้แล้วนะ แล้วก็นะฉันน่ะ มีที่ที่เราจะย้ายไปแล้วด้วย เอ๋ ย้ายบ้านอีกแล้วเหรอครับปู่ ผมไม่อยากย้ายบ้าน <laughs> กี่เดือนผ่านไปสับโชคนี่ขุดเขาให้ นี่มันอะไรกบ กบดูกบ มึงดูกบเหรอมึงดูกบใช่ไหมไอ้ชูหลาน กูบอกให้มึงพักหรือยัง บอกให้ไป ฝึกฝนกังฟู แบบนี้ยังมาเล่นกบเดี๋ยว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 ยัดแม่งให้เอ๊ะ เอ๊ะ <coughs> ก็ให้เด็กมันพักบ้างนะเออ ทำไมเรื่องมากขนาดนี้ให้เด็กมันพักบ้างฝึกกังฟูกันทั้งวัน เออ <coughs> ไอ้ก็ได้ นี่ คุณว่า ดูหลานคุณสิ สักวันเนี่ย มันจะกลายเป็นเด็กเสเพเพราะคุณรักมันมากเนี่ยแหละ <laughs> เด็กเสเพอะไรกันไต่กันทั้งวัน คุณปู่ครับ ผมถามสักเรื่องหน่อยครับ เอ่อผมเป็นลูกของเขาจริงๆนะเออ <laughs> มึงคิดอะไรเนี่ย มึงก็ต้องเป็นลูกมันดิ แต่ แต่ว่านะ ก็ใช่สิครับดูสิคุณพ่อเนี่ยทั้งเตะทั้งต่อยผมให้ผมเนี่ยฝึกกังฟูแล้วกันนะ เออถ้าไม่ฝึกเนี่ย ก็ต้องโดนเขา เออลงโทษอีก ดูเด็กบ้านอื่นเขาสิเวลาเขาตีลูกนะ ก็ใช้ไม้แส้ใช้ใส่เอวเนี่ยผมก็ว่ามันเกินไปแล้วแต่นี่พ่อผมเนี่ย มีทั้งกระบวนท่า คุณว่าตีลูกต้องใช้กระบวนท่าใช่ไหมครับ <laughs> เออ ความจริงแล้วอ่ะนะที่บังคับไปเองฝึกกังฟูน่ะ คือปู่เองแหละฮะปู่งั้นแหละ เออแล้วก็ปู่เป็นคนบอกให้พ่อแกนะทำแบบนั้นเองแต่ก็ไม่คิดนะ ว่าเขาเนี่ยจะเคร่งครัดถึงเพียงนี้ ชูลาน แม่ของเจ้านะ ตายไป เร็วเกินไป พ่อของเจ้าก็เลย ต้องมาลำบากเนี่ยแหละ อืมแต่ว่านะ ก็หลายปีมาเนี่ยเขาก็ยังไม่เคยลืมแม่ของเจ้าเลยแล้วก็ไม่อยากที่จะแต่งงานใหม่อีกครั้ง อยู่คนเดียวมานานมันก็น่าจะเหงาแล้วนะ เออมันน่าจะอยากบ้างแหละเอ๊ะ <coughs> ไม่พูดคำนี้ เอ่อ ถ้างั้น ก็ใช่อยู่แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะมา เอ่อใช้ลงอารมณ์กับลูกลูกนี่ใช่ไหมครับ เหงาก็ซักไปดิ ดูแกสิ เป็นแบบนี้อีกแล้วได้ เดี๋ยว เดี๋ยวปู่จะจัดการให้เอง แม่เขาให้รังแกลูกใช่ไหม เฮ้ย อะอะไรกันนะอย่าปุ่มระเบิด ไอ้พ่อ พ่อใช้ฝ่ามือกับผมทำไมอ่ะ อ่าทำไมต้อง ทำไมต้อง ตีผมด้วยไม่ต้องพูดมาก ขุดดินไปเองอ่ะ เป็นไงบ้างเชิญ วิชา ฝ่ามือ ผ่าอวกาศของปู่เนี่ย วิชาฝ่ามือผ่าอากาศของปู่นะ แล้วก็นะ ถ้าว่าเมื่อไหร่ที่นายฝึกกังฟูสำเร็จนะเดี๋ยวปู่จะถ่ายทอดวิชานี้ให้ ถ่ายทอดไปก็เท่านั้นแหละ พ่อกับคุณน่ะ พ่อกับคุณปู่น่ะ ก็ไม่ได้ให้ผมใช้มันกับคนอื่นอยู่แล้วนี่ทำไมต้องสอนผมด้วยไม่มีประโยชน์อะไร แล้วก็นะ ปู่ครับผมไม่อยากเรียนแล้วอะ คนดูคน เด็กคนอื่นสิไม่เห็นจะต้องเรียนเลยก็ยัง อยู่อย่างสุขสบาย นี่ เจ้า เด็กเวรนี่ เอ็งคิดอะไรปู่ก็เข้าใจแหละนะ แต่ว่าปู่ก็ไม่อยากให้เป็นแบบนี้หรอก ปู่ก็อยากให้เองเนี่ยเหมือนเด็กคนอื่นเขาบ้าง แต่นะอืม ก็ ก็เองเป็นไม่ได้นี่เหมือนกับคนอื่นเขานะ่ะ ที่จะ อยู่ไปวันๆแล้วก็สักวันก็เอา ผู้หญิงมาแล้วก็เกิดหลานเหลนให้ปู่เลี้ยง แต่ อาจจะเป็นเพราะปู่เนี่ยทำเวรกรรมอะไรไว้เยอะนะ เพราะฉะนั้นสู่หลาน ปู่ขอโทษนายจริงๆปู่ขอโทษหลานจริงๆหลานไม่มีทางเลือกอะที่เกิดอยู่ใน บ้านเราปู่ ปู่ถึงแม้ว่าปู่เนี่ยจะบังคับให้นาย เรียนกังฟูนายก็ต้อง เรียนให้มันได้แล้วนะแล้วก็ไม่ต้องถามด้วยว่าปู่น่ะ ทำไปเพื่ออะไร เพราะปู่ ไม่มีทางที่จะอธิบายให้นายฟังหรอกแล้วก็ วิชากังฟูพวกนี้นะ เมื่อเรียนสำเร็จแล้ว ก็อย่า ใช้อะไรสุรุ่ยสุร่าย นายรู้ ใช่ไหมล่ะว่าทำไม ก็เพราะว่า ในยุทธภพเนี่ย มนุษย์เรา ไม่กลัวฟ้ากลัวดินหรอก แต่เขากลัวคนที่ไม่เหมือนพวกเขาน่ะ ถ้าหากว่านาย เร็วเลวร้ายเกินไปหรือว่าขี้ขลาด ก็จะถูกพวกเขาเหยียบย่ำ แต่ถ้าหากว่านาย ดีเกินไปหรือว่า เก่งเกินไป พวกเขา ก็จะหาวิธีทางกดดัน แล้วก็ห่างเหินจากนาย ก็มีเพียงแต่ ไม่ต่างจากพวกเขา พวกเขาถึงจะวางใจ แล้วก็ยอมรับ แล้วก็ไม่ค่อยสนใจอะไรพวกเรานะ ฉะนั้นในยุทธภพนี่นะคนที่เขาเก่งจริงๆนะก็คือคน ที่สามารถอยู่กับคนอื่น อยู่กับคนธรรมดาได้นะ แล้วก็นะ เรียนวิชากังฟูที่ บ้านเราสอนไปนะ ไม่ต้องเปิดเผยออกไปข้างนอกนะ ถ้าหากว่านายเปิดเผยออกไปก็อาจจะเป็น ตัวประหลาด คนที่แตกต่าง ก็ได้นะ น้ำขึ้นเรือย่อมขึ้นตามน้ำ ฮะ ก็เหมือนจะเข้าใจนะปู่ มานี่ ลุกขึ้นมาสิ ปู่จะดูหน่อยว่าเจ้าฝึกฝนไปถึงขั้นไหนแล้วอืม คิด ปู่ครับ ถึงแม้ผมจะเรียนได้แต่ก็ใช้ไม่ได้ใช่ไหมครับ แล้วก็เมื่อไหร่ล่ะครับที่ผม จะสามารถใช้ วิชาเหล่านี้ได้คุณปู่ช่วยบอกผมได้ไหมครับ อืมแบบนี้แหละดี ใช้บทสวด บังคับ อ๋อ วันไหนใช้น่ะเหรอ ดินฟ้าแตกแยก หมื่นล้านพลังชีวิต ฝึกฝนกว้างไกล ยั่งยืน วิชาฉัน <laughs> ปู่ครับผมเข้าใจแล้วว่า อ้ายเวลาไหนใช้น่ะล่ะก็ใช้ตอนที่เองจะตายยังไงล่ะ ใช้เพื่อปกป้องชีวิตยังไงล่ะ เจ้าหลานโง่ ถึงพลัง สีทองภายในตัว ปลดปล่อย คือการโจมตี เก็บกด คือ เกราะป้องกัน อ้ออ้อ ฮึช เกราะป้องกันอะไรใส่แม่งเฉียบจิก เฮ้หายไปแล้วหายไปไหนล่ะ ข้างหลัง ควาดเข้าให้ ไม่เป็นไร ฮะ พลังสีทอง สามารถเป็นเกราะได้อย่างนั้นเหรอ เอาไปกิน ถึงว่าจะเป็น เจ้าผู้หญิงบ้าก็สักเถอะนะแต่ยังไงก็เป็นผู้หญิงอะ ลงไม่ลงไม้ลงมือไม่ได้อะผมเป็นสุภาพบุรุษ อ๋อแล้วก็นะ คุณปู่ในที่สุดผมก็เข้าใจแล้วล่ะ ความหมายของคุณตอนนั้นน่ะ ว่า บนโลกเนี่ย คนที่แตกต่างน่ะไม่ได้มีแค่พวกเราเท่านั้นสินะ แล้วก็วิชากังฟูที่ คุณปู่สอนผมมาเนี่ยก็เพื่อที่จะต่อกรกับไอ้พวกที่ แตกต่างนะสินะ จับ หักหักดาบของเจ้าออกไปสักก่อน <laughs> แล้วก็นะคุณปู่คุณอาจจะคิด ว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าผมอาจจะเจอกับ คนที่แตกต่าง นั้นสินะ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซากศพ อืม ดูจาก พลังที่เหลือค้างอยู่แล้ว ไม่ผิดแน่คนนี้แหละก็คือ ซากศพของจางสือลิน อ๋อ โอเค ทำงานได้ดีมาก ฮะ ไม่ได้จริงๆนะสินะ แล้วก็ คงอาจจะเป็นเพราะว่า ตักเท่าเนี่ย แห้งเหี่ยวมาหลายปีก็เป็นได้ เพราะยังไงฉันก็ไม่ได้ หวังอะไรมากอยู่แล้วแต่ก็นะ ฉันจะต้อง ชื่นชมในตัวตาแก่นี่แหละนะ อืมผ่านมาตั้งหลายปีก็ยังสามารถที่จะดึงดูดเอาชิ้นส่วน วิญญาณมาได้ อยากจะรู้จริงๆว่า ตอนนั้นน่ะ ตาแก่คนเนี้ย แข็งแกร่งสักเท่าไหร่กันนะ <laughs> แต่ดูจาก ปริมาณของ ชิ้นส่วนที่ดูดมาได้เนี่ย ก็คงจะใช้อะไรไม่ได้แล้วนะ เฮ้ย อย่าเพิ่งสิ นายบอกว่า ถ้าหากว่าฉันเอา ซากศพของจางสลินมาได้ ฉันก็จะเป็นพวกเดียวกับพวกนายใช่ไหม <laughs> ขอโทษด้วยนะ ก็เพราะว่า ศพที่เธอเอามาน่ะ ผลมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเท่าไหร่ ฉะนั้น ฉันพวกเราน่ะ ยังรับเธอเข้ามาไม่ได้ ฮะ อะไรนะ นี่พวกนาย มาล้อเล่นกับฉันกันเหรอ เมื่อตอนแรกนายบอกว่า ถ้าหากฉันทำได้ ก็จะทำตามคำสัญญาไง ไม่อยาก กลืนน้ำลายตัวเองกันเหรอ ฮ่ากลืนน้ำลายตัวเอง ใครบอกให้ฉันเป็น ผู้คุ้มคุ้ม ผู้คุ้มครองเรื่องพวกนี้ล่ะนะ ฉันบอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้ แล้วก็นะ เธอก็อาจจะรู้ว่าพวกเราเน่ะ เป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อใจได้ แล้วก็ไม่มีกฎเกณฑ์อะไรอยู่แล้วนี่ อ๋อ แบบนี้ เนี่ย เอาแบบนี้ไหม เมื่อตะกี้ เธอบอกว่าเธอเจอกับ หลานชายแล้วก็หลานสาวของจางสือหลิงนั่นเหรอ อ๋อ ผู้หญิงที่ถือมีดน่ะล่ะ อืม ผู้หญิงคนนั้นน่ะ เธออย่าได้ไป ยุ่งกับเขาเลย แต่ หลานชายของ ตาเฒ่าจางเนี่ย น่าจะเป็นพวกเดียวกับเราสินะ เธอไปเอาตัวเข้ามาสิ จะเป็นหรือตายก็ได้ แล้วนาย จะเอาอะไรมาให้ฉันเชื่ออีกล่ะ ถ้าครั้งนี้นายผิดสัญญาอีก จะทำไงล่ะ อ๋อ เรื่องแบบนี้พวกเราก็ไม่มีอะไรแหละนะ ถ้าเธอจะเชื่อก็เชื่อ ถ้าไม่เชื่อ ก็เชิญประตูอยู่ทางนั้น <laughs> ฉันจะ ฉันจะ ทำสักครั้ง ถ้าฉันจะทำอีกครั้งหนึ่ง แต่ อย่าคิดนะว่า จะมาหลอกเล่นกับฉันได้นะ ถ้าหากว่ายังมาเล่นกับฉัน หัวของนายนะโดนฉันเด็ดแน่ <laughs> ตกลง ถ้าหากว่าเธอทำได้ล่ะนะ ปัง หลี่เหลียง หลี่เหลียง ผมไม่ต้องดัดเสียงอะไรนะ หลี่เหลียง นายเจ้าบ้านี่ ทำไมไม่บอกวิธีเข้ามาเป็นคนของเราตรงๆกับเขาล่ะ แล้วกันนะ เพราะว่าไอ้เจ้านั่นน่ะก็คือ การซีการซื้อ ก็คือ สายเลือด ของการซีการซื้อ เลยนะ หาไม่ยาก หาไม่ง่ายล่ะ อืม เจ้าโจรน้อย วันๆก็มีแต่ทำผิด มานี่ เดี๋ยวพี่ จะเอาน้ำร้ายๆในท้องของเจ้าเนี่ยดูดมาให้หมดเลยเฮ้ย พี่สาวพี่สาวปล่อยผมไปเถอะ เรามาเข้าเรื่อง กันเลยนะ อืม แต่ว่า ตาเฒ่าเออร่างกายของตาเฒ่าน่ะความจริงแล้วยัง สามารถที่จะดึง บางสิ่งบางอย่างออกมานะแต่ว่าจะต้อง เสียแรงไปเยอะอะแล้วก็ ฉะนั้น สองวันต่อจากนี้ผมอาจจะ ไม่ได้อยู่กับคุณละ ช่างเป็นอะไรที่ แต่ก็นะ ผ่านมาตั้งหลายปีแล้ว ยัง ไม่ห่างหายไปซะหมด ยังสามารถรู้สึกได้ถึง พลัง ร้อนแรงของหยาง อืม ขึ้นขึ้นสัตว์ เสียดาย ที่ไม่ได้เกิด ใน สมัยนั้นนะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ อยากจะทดลอง ความเร่าร้อน พี่ครับ ช่างเป็น นางจิ้งจอก เสียด้วย กลับมาที่ พระเอก ข้าฝึก วิชา พลังสีทองป้องกันกายมาตั้งหลายปี แต่กลับถูก ผู้หญิงบ้าคนนี้ ฟันกระจาย อ๋อ ก็เพราะว่านายนะ ต้องกลายเป็นทาสของฉัน ฉันก็เลย ออมมือให้นะ แล้วก็นะ นายดูสิ ฉันน่ะ เออจริงใจแค่ไหน เพียงแค่ฟัน ขาดแค่ พลังสีทองของนายเท่านั้นอ๋อ อืม แล้ว ขอโทษด้วยนะพอดีว่าวิชามีดของฉันน่ะไม่ค่อย ดีสักเท่าไหร่ก็เลย ไม่มีแค่ พลังสีทองเท่านั้นที่โดนฟันไปนะ เสื้อผ้า เสื้อผ้าก็โดน